สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หมอเตือนระวังสายหมูกระทะ ควรแยกตะเกียบหมูสุกหมูดิบไม่งั้นอันตรายมาก กลายเป็นเรื่องราวที่ต้องระวังอย่างมากโดยเฉพาะสายหมูกระทะ ควรแยกตะเกียบคีบหมูสุกหมูดิบ ล่าสุดคุณหมอออกโรงเตือนกินหมูกึ่งดิบกึ่งสุกไม่ใช่เรื่องเล่นๆ แค่ 8 วัน เจอคนไข้ติดเชื้อไข้หูดับถึง 5 ราย ทุกคนควรใส่ใจระมัดระวังเรื่องการกินอาหารให้มากขึ้น โดยทางเพจ Facebook คุณหมอที่ชื่อว่าการนบได้เปิดเผยข้อมูลว่ารับประทานหมูกึ่งสุกกึ่งดิบไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ระหว่างที่ on service เดือนสิงหาคมแค่ 8 วัน พบผู้ติดเชื้อสเตรปโตคอคคัสซูอิดเซปติเซเมียแล้วถึง 5 รายในโรงพยาบาลแห่งเดียว ที่สำคัญคือเชื้อนี้จะลุกลามเข้าไปในสมอง เกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบติดเชื้อและลุกลามไปที่ลิ้นหัวใจ ตัวอย่างเคสที่เห็นนี้คือเชื้อโรคเกาะกันเป็นก้อนหรือ vegetation ที่ลิ้นหัวใจหรือ aortic valve แล้วกินเนื้อเยื่อจนทะลุหรือ valve perforation ทำให้น้ำท่วมปอดทันทีทันใด และต้องใส่ท่อช่วยหายใจเพื่อช่วยชีวิต ตอนนี้ต้องให้ยาฆ่าเชื้อและรอผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจเทียม ความซวยที่เพิ่มขึ้นมาคือเชื้อสเตรปซูอิดในเวลานี้มีเชื้อดื้อยาขนานปกติเพิ่มขึ้น ไม่แน่ใจว่าเกิดจากการใช้ยาฆ่าเชื้อพร่ำเพรื่อ หรือจากการใช้ยาฆ่าเชื้อในฟาร์มหมูกันแน่ เมื่อติดเชื้อแล้วต้องไปให้ยาฆ่าเชื้อแวนโคไมซินที่มีผลข้างเคียงค่อนข้างมาก ต้องติดตามระดับยาขณะให้ และให้ไปแล้วต้องระวังไตวายต่ออีก จึงขออนุญาตเตือนทุกท่าน วิธีป้องกันคือเชื้อโรคตัวนี้ติดจากการรับประทานอาหารเนื้อหมูดิบ ที่คนบอกว่าอร่อยนักหนา เช่นเมนูลาบก้อย หรือการคีบเนื้อหมูดิบในวงหมูกระทะ ถ้าให้ดีต้องมีการใช้อุปกรณ์ส่วนกลางในการคีบอาหารดิบมากขึ้น ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหาร ถ้ามีการสัมผัสหรือเตรียมเนื้อหมูที่ยังดิบอยู่ปลอใครจะบอกว่าใช้ตะเกียบหลายอันแล้วกินลำบากไม่อร่อย ก็คือขอให้โชคดี เวลาเรื่องมันเกิดไม่มีใครคิดหรอกครับว่าจะเกิดกับตัวเอง
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ขอบคุณครับ